ที่ขอนแก่นวันที่ 1 อาทิตย์ เจ้าคณะภาค และก็วัดถ้ำสหายตอนบ่าย
วันที่ 1 ถวายสักการะ วันที่ 1 สิงหา อุ้ย เหี่ยออกนี่ ไม่ยัง เอาอยู่ดีมีแฮง สาธุ อยู่เย็นเป็นสุข ฮ้อนอีหลี เหี่ยแตก เหี่ยแตก
ครับ
ครับ ลูกหลาน
ไปต่อตรงเกาะ
ครับผม ฮ้อนหลาย
ครับ
ขออนุญาตครับ ตกลงเป็นวันที่ 1 เนาะ ผมเนาะ ไปอัดวัดป่าโนนม่วง วันที่ 1 ครับ หลวงปู่โยมฉันเอง ลูกหลานอยู่กรุงเทพฯ ครับผม ก็ท่านว่าจะไปร่วมนำอยู่ ญาติโยมไปทำบุญนำอยู่
โล โล หนึ่ง สอง สาม กับขออนุญาตเด้อ กะที่ วัดป่าเล่าหลวงบ่ <coughs> เป็นแจกถุง พวกน้ำเด้ออยู่เต็นท์ พ่อแม่ครูบาอาจารย์นิมนต์ มารับเอาเด้อจากญาติโยม กะ โชเฟอร์เก่าแถวก่อนอย่าฝ้าวยุงกันเด้อค่อยๆไปเรื่อยๆเอาใจเย็นๆเอาใจเย็นเด้ออย่าฝ้าวใจฮ้อน กะน้ำเอา โชเฟอร์รับปัจจัยแล้วก็ไปรับถุงแทนพ่อแม่ครูบาอาจารย์เด้อ กลางเต็นท์ข้างๆนี่เด้อ มารับ เพิ่นเอาน้ำปะนะหรือพ่อแม่ครูบาอาจารย์มารับถุงแจกเด้อ มาหิวคนละถุง กับแต่ละวัดครับนิมนต์โชเฟอร์ก็มาเอาแทนได้ โชเฟอร์มาเอาแทนเด้อ ไปน้ำซ่องเอาไปคนละถุง วัดป่าบัดเล่าหลวง คนละถุงไปคนละวัดวัดละถุง วัดละถุงเด้อครับเด้อ วัดละถุง วัดละถุงเด้อ ถวายไป โยมถือเอาคนละถุง ครับ มาเข้ามา เอาคนละถุงคนละถุงเด้อครับเด้อ ฮะ โอเคโอเค เอาไปไปถวายบันนี้ทางในผมเอาจะ4 ถุงเด้อเอา อยู่ข้างในเด้อเอาไป4 ถุง 5 ถุงนั่นแหละเอาไปถวายพ่อเนี่ย4 ถุง เพิ่นไปบุญ เอาถือ เอานิมนต์เด้อครับเด้อ มารับ เอาว่างแล้วจับเอารถ เอาเดี๋ยวไปข้างใน เอาเตือ <laughs> เอาให้จานมันนั่นมันอยู่ไกล <laughs> ปีนี้อยู่ บ่ มาถือมาเจ้า2 ถุงมาพอแล้ว เอาโชเฟอร์รับปัจจัยแล้วมาเด้อ รับปัจจัยก็มาเอา ของแจก ไปเมื่อละบ่ เอา ไปใส่เมื่อละบัด
เจ้ามาหยัง
เอาเจ้าหน้าที่มาเก็บสถานที่เด้อ สถานที่ เจ้าหน้าที่มาเก็บสถานที่ หม่องอาสน์สงฆ์ พระมาร่วมงาน เอาเก็บออก มาเก็บซอยพระมาซอยงาน พระมาซอยงาน มาเก็บอาสน์สงฆ์ พอสิได้ถ่ายรูป ญาติโยมมาได้เข้ามากราบ คือบ่มาเอาเนาะพระ เดี๋ยวนะ เอานี่ออกให้เพิ่นก่อน เก็บออก เก็บ
ลูกน้องไปใส่เพิ่นครับ
อยู่พุ้นแล้ว
โอ้
อยู่รถอยู่ไหน
รถอยู่นี่นะครับ
บ่ เอาระบอกเสร็จละ
ใส่ละหลวงพ่อเหลิมครับผม ใส่รถอาจารย์พระครูนี่บ่ครับ
อันนั้นรถตู้ ไปใส่เนาะ บ้านหลวงพ่อเหล็ด
เดี๋ยวผมออกไป เดี๋ยวผมเอาไปให้ เดี๋ยวผมออกไปให้
เออ เอาไป ครับ นิมนต์ฉันน้ำปานะเด้อ อยู่ข้างๆ ปรมัตถ์มี อยู่ข้างๆ พระนอนครับ นิมนต์รับแจกรับของน้ำต่างๆ บ่ว่ากาแฟ บ่ว่าโอเลี้ยง หรือน้ำหมัก เปิดรถ เปิดท้ายเลย
ที่มีผู้หญิงอยู่เนาะ
แม่น เปิดท้ายเลย เปิดได้อยู่ ไปใส่มือตาย เปิดท้ายรถ บ่ได้ใส่กุญแจดอก ญาติโยมเขามาถ่ายรูปได้เด้อ มาถ่ายรูป กำลังเคลียร์พื้นที่อยู่ ก็นิมนต์พระคุณเจ้า ที่มาซอยงาน เอา หมดเลยบ่น้ำเอียงกระไดได้นี่ เอียงตับ เอาสาธุ ฮ้อนเอาวะเอานิมนต์ ฮะ เมื่อย วัดเขตในพนมไพร พ่อแม่ครูบาอาจารย์เจ็บโต๊ะเก้าอี้ซอยเด้อ เจ็บโต๊ะ บ้านหนองบัวบ้านใดก็ ซอยกันเด้อเนี่ย พระครูเพิ่นเจ็บเองได้เด้ ลูกน้องเพิ่นสันปั๊บปั๊บอยู่ หนองบัวดอนแฮด วัดต่างๆมาซอยงาน วัดดอนเจริญวัดหยังมาเจ็บโต๊ะเก้าอี้ซอยกัน มาซอยกันเด้อวัดใดแน่ ซอยกัน อันนี้กาแฟหรือยัง กาแฟน้ำยัง อันนี้ไม่ยัง เอาเก่าขึ้นรถไปกินแล้วเนาะมันเน่าเด้ ฮะ ไม่ยังมันบ่เน่าหรอก ก็ขอขอบคุณโรงทาน ก็โรงทานต่างๆขอขอบคุณหลายๆที่มาซอยเป็นเนื้อหน้าบุญให้กำลังใจพ่อแม่ครูบาอาจารย์แต่ละวัดแต่ละอำเภอแต่ละตำบลแล้วก็ขอบที่ให้เอื้อเฟื้อลูกศิษย์ลูกหาติดตามพ่อแม่ครูบาอาจารย์มากก็อิ่มหนำสำราญบ่ว่าอาหารต่างๆบ่ว่ากับข้าวต่างๆหรือน้ำต่างๆก็ขอขอบคุณโรงทานทุกโรงที่มีเมตตามาซอยงานกะผู้ใดเอาถังไปสี่ถังถังน้ำเด้อเอามาคืนนะเด้อถังน้ำแม่ลำพูนเต้นใดเอาไปน้ำเปล่าสี่ถังบ่เห็น เจ้าหน้าที่ก็ซอยเด้อพ่อแม่ครูบาอาจารย์ที่มาแต่ละวัดในเขตพนมไพรก็ซอยเอาเลยเอานิมนต์เอาเลยนี่เอาไปมันมีอย่างเนี้ยเอาไปรถเนี่ย
น้ำบ่น้ำเดียวนะน้ำขวดน้อยๆนะ
ขวดใหญ่กับอิ่มเด้ <coughs> น้ำมักก็ดีเด้แก้ปวดแขวครับ ก็ขอพ่อแม่พี่น้องเฮารวมกันเด้อมาเอาบุญนำกันเจ็บสถานที่ให้เรียบร้อยโรงทานก็เฮ็ดให้เรียบร้อยเด้อให้สะอาดยังสั่นไม่พระเจ็บมันเป็นกรรมเด้เฮาก็เป็นโรงทานก็เจ็บซอยพระเพิ่นนำเด้อพระเพิ่นก็มาซอยหลายมือหลายเว้นแล้วก็ญาติโยมก็ซอยกันเอาขึ้นเมื่อไว้แต่
ให้ประกาศนะครับว่าอาจารย์วัดอยู่ไสโยมมาพ่ออยู่โรงปรมัตถ์ครับนัดผมมานี่
อาจารย์ออดบอกอาจารย์ออดวัดบ้านคำอยู่ไสน้อมานิมนต์มาโรงน้ำพี่เด้ออาจารย์ออดอยู่โรงปรมัตถ์เอานิมนต์กันน้ำใส่เก้าอี้เอาไปเพิ่นนะกับเอาเก้าอี้ให้หลวงพ่อด็อกเตอร์เพิ่นแน่นั่งเอาพัดลมอวยเพิ่นแน่อาจารย์ออดวัดบ้านคำอยู่ไสน้อนี่นิมนต์เด้ออยู่โรงน้ำพี่ละโยมมาถ่านัดโยมมาถ่าอยู่พี่เด้อ